เคย and then we plus the action. For example, how do you say eat?
กิน
โอเค เคยกิน What do you mean by เคยกิน เคยกิน You've tried it. You have tried it. เคยกิน You've had this one before. ไหนคุณบิวขอถาม อันนี้คืออะไรคะ เคยอะไรเอ่ย เคยกิน
เคยกินส้มตำไหมคะ
โอเค ไพลินเคยกินส้มตำไหมคะ เคย หรือว่าไม่เคย
อืม
ส้มตำเคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยกินส้มตำเหรอคะ You've never had this, really? Are you sure?
เค ย
เคยอ่ะเคยหรือไม่กินคะสรุป
เคย
เคยใช่ไหมคะ
Yeah.
เคยกินส้มตำนะ โอเคไพลินเคยกินส้มตำ